สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับบิวอีกแล้วนะคะ บิวตี้พากินนะคะ วันนี้นะคะจะมากินผักอบกรอบของพิมรี่พายนะคะ ผักอบกรอบแม่อีพิมนะคะ นี่นะคะ เราก็ได้แกะแล้วนะคะทุกคน ว่าจะแซ่บเหมือนเขารีวิวไหมนะคะ เราก็ต้องมารอชมนะคะ วันนี้เราก็มาแบบเซอร์ๆนะคะ ก็คือแบบดูสิผมก็ไม่ได้รีดผมบานมากแม่นะคะ มาแบบเป็นกระเทยแบบบ้านๆเนาะ ไปชิมกันเลยจ้า อันนี้แครอทนะคะ กรอบมาก อันนี้ฟักทองนะคะทุกคน อันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไร อันนี้แบบแข็งนิดนึง แต่ว่าอร่อยใช้ได้ อันนี้คือกระเจี๊ยบนะคะทุกคน กรอบอร่อยมาก ถั่วฝักยาวค่ะ มันฝรั่ง อันนี้เป็นถั่วอะไรสักอย่างนั่นแหละ เห็ดนะคะทุกคน อร่อย ฟักทองค่ะ กรอบแล้วก็หวาน อร่อยมาก กระเจี๊ยบจ้ะ เคี้ยวทีคือฟันหักเลยนะคะทุกคน คือ สรุปนะคะทุกคน สรุปก็คือ สรุปนะคะ ก็คืออร่อย กรอบ แล้วก็หอมหวานมากนะคะทุกคน ทุกอันเลยนะคะ ไม่หยาบนะคะทุกคน ก็คือแบบอร่อยมากนะคะ ก็สมที่เขารีวิวแหละทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้บิวด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า